โอเค ช่างก็เขามาติดกล้องวงจรปิดบนสถานีรถไฟชุมแสงนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันเหตุร้ายนะครับเผื่อมีโจรเนี่ยมาลักขโมยของผู้โดยสารไปนะครับ จะได้ตามจับตัวได้ นี่คือข้อดีของการติดกล้องวงจรปิดนะครับ โอเค มาแล้วฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนั่นเอง อัลสตอมหมายเลขอะไรฮะ ช่างเข้ามาติดวันนี้วันแรกนะครับ สี่สองหนึ่งแปดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยสองวันติดเลย อัลสตอม สี่สองหนึ่งแปดอีกแล้วฮะท่านผู้ชม เฮ้ย วันที่สองฮะ ทำขบวนวันที่สองแล้วนะฮะอัลสตอม สี่สองหนึ่งแปด ทำรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับอุ้ย
ต้องครบถ้วน
สองวันติดเลย
ขบวนที่จอดที่ท่านชาลาปลายทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่ง
นะฮะ เฮ้ยสองวันติดเลยอ่ะท่านผู้ชม
สารจากสถานีกลางกรุงเทพ
What the hell me
ปลายทางสถานีเด่นชัยซึ่งทางท่านสะดวกให้บริการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจากทางที่ได้
โอเค นี่ก็เป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งนะครับอ่ากรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย
เรียบร้อยด้วย
อุ้ย ได้อัลสตอม สี่สองหนึ่งแปด ตำนานลุ่มแม่น้ำยมมาทางขบวนอีกวันหนึ่ง นะครับ สงสัยติดใจ
ขบวนรถเที่ยวนี้ได้ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรถจอดที่ลงที่สถานีบางมูลนาก
นะครับ สงสัยติดใจนะฮะ
หัวยงวังกรดเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีบางนาคตะพานหินหัวโดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมวิรามหนองตมพิชัย เฮ้ยชุมทางบ้านดารา ท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์บ้านด่านปาต้พึ่งห้วยไร่และไปสิ้นสุดที่เดชชัยนะครับ อุ้ย โอ้โห ควันดำเลยนะฮะอัลสตอม สี่สองหนึ่งแปด โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดฮะวันที่สองของการทำขบวน เยี่ยม